เกมผีกันบ้างนะ เล่นเกม น่าเบื่อน่าเบื่ออยู่แล้ว เป็นไปเคสแล้วกันนะ ไหนเพสโต
Центр западу.
ออกไปได้ทำภารกิจอะไรมาครับ
Ответил.
เวอร์
С вышки было замечено проникновение двух сталкеров в зону. Квадрат 254.
ดูเนื้อเรื่องมันก่อนแล้วกันนะ
Отправляйся туда. Проверь основные точки, пока не стемнело.
เกมผี นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
Не забудь доложить результат.
เกมผีกันนี้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
Принял.
ผมมันโหดนะครับไม่กลัวผี
Какие дураки.
เกมผีกันนี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก ในคอมเมนต์บอกว่าพี่เกมนี้ก็แม่งสีไปเฮดเนอะน่ากลัวนะพี่ พี่มันจะน่ากลัวที่แค่ไหนกันเชียว มันไปตรงโน้นเหรอ อ๋อมันดูคือการอยู่น่าจะไปได้นะแบบนี้แล้วกันนะ เนาะ นี่ไม่กดชิป ไม่กดวิ่งโอเคกดย่อ เดี๋ยวเอาเดินแล้วกันนะการเซมิน่า ถ้าพี่ตายก็อย่าไปถือสาเลยมากคนไม่ค่อยกลัวผีอะ พี่อาจจะเฉยเลยก็ได้นะ ไม่รู้ตายไม่รู้ใจ รีบจะเล่นแน่เก็บเดือนก่อนนะ จะเล่นเกมนี้คือฟ้าเลยเหรอน่ากลัวอยู่ ตัวเราแดงวะก็แบบ แล้วเสียงอะไรเนี่ยอ๋อเสียงไปเฮด พี่จะเล่นเป็น เก่าแล้วกันนะ ทุกคน จะเตรียมใจดีนะ อย่าหวาดผวาเข้าใจไหม มีเสียงแทรกแล้วอย่าสนใจมัน นั่นแหละนั่นแหละนั่น คือมีหน้าต้องมา ก็ มันมาแล้ว มาแล้ว ตามมาตามมาตามมา อ้อตาย